กรมสอบสวนคดีพิเศษชี้แจงกรณีเจ้าของโชว์รูมฟ้องเรียกค่าเสียหาย ห้าสิบ ล้านบาทนะคะ ว่าเป็นสิทธิที่ทำได้แต่ว่าต้องสุจริตค่ะ โดยกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ชี้แจงกรณีนายภาณุศักดิ์ เตชะธีรสิริ หรือว่าบอยยูนิตี้ เจ้าของบริษัท เอส ที ที ออโต้คาร์ จำกัด ยื่นฟ้องร้อง ดี เอส ไอ ต่อศาลเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายเป็นเงิน ห้าสิบ ล้านบาท ว่ายืนยันว่ากรณีดังกล่าวพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้ปฏิบัติตามกฎหมายในการยึดอายัดรถยนต์ไว้เป็นของกลางเมื่อเสร็จคดีแล้วจะคืนแก่ผู้ต้องหาหรือแก่ผู้อื่น ซึ่งมีสิทธิ์เรียกร้องขอเว้นแต่ศาลจะสั่งเป็นอย่างอื่น แต่เมื่อบริษัท เอส ที ที ออโต้คาร์ เห็นว่าการกระทำของ ดี เอส ไอ ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และทำให้บริษัทได้รับความเสียหาย ก็มีสิทธิ์ฟ้องได้ แต่จะต้องใช้สิทธิ์โดยสุจริตตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งถือว่าเป็นกลไกในกระบวนการยุติธรรมที่ไทยเปิดโอกาสให้ศาลมีการตรวจสอบถ่วงดุลการใช้อำนาจของรัฐอยู่แล้วสำหรับผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวงให้ซื้อรถยนต์นั้น จะอนุญาตให้นำรับรถของกลางคืนไปดูแลรักษาหรือใช้ประโยชน์ โดยไม่มีประกันหรือมีประกัน และสำหรับรถยนต์ของกลางที่ปรากฏหลักฐานว่าเป็นรถยนต์ที่ถูกโจรกรรมจากต่างประเทศตามกฎหมายและข้อตกลงค่ะ จะต้องมีการส่งรถยนต์คืนให้กับประเทศผู้เสียหาย จึงยังไม่อนุญาตให้นำรถยนต์ของกลางคืนไป ทั้งนี้นะคะ ทาง ดี เอส ไอ และกรมศุลกากรอยู่ระหว่างการหารือแนวทางเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับผู้บริโภค และผู้เสียหายอย่างเร่งด่วน และถ้าหากผลการหารือมีความคืบหน้าจากประชาสัมพันธ์ให้ทราบเป็นระยะค่ะ